พี่น้องพี่น้อง พี่น้องนี่เด้อพี่น้อง ย่างไก่แบบบุรีรัมย์นะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องนี่นะคะ เราย่างในหม้อไร้น้ำมันนะทุกคน ย่างไก่มันสุกได้พี่น้องมันสุกได้เนี่ย เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะทุกคนเนี่ยเนาะ ย่างไก่ในหม้อไร้น้ำมันของเราก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องคุณนะ พุทโธพุทโธ พี่น้องเบิ่ง นี่นะพี่น้อง ไก่ย่างของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องกินกับหยังแล้วพี่น้อง นี่ ส้มตำนะจ๊ะนะจ๊ะทุกคน โอ้ย มา นี่ ส้มตำนะจ๊ะ พี่น้อง สิตักให้เบิ่ง โอ้ มันก็เฮ็ดยากพี่น้องเฮ็ดเอง ทำเองล่ะมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ล่ะพี่น้องมันเนี่ย ว้าย แซ่บแซ่บ เป็นตำโคราชเด้อพี่น้อง ตำปูไทยโคราชนะ ตำปูนี่ ตำไทยนะพี่น้องปูปลาร้านะคะ ตำปูปลาร้านะคะ สไตล์ ไทยโคราชบ้านเองบ้านเองบ่ต้องเกรงใจกันนี่แหละพี่น้องนี่ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ ยกครกดีก่อนพี่น้องนี่นะ ก็จะมาเรียงกันวางเรียงกันนะพี่น้องเนี่ย เราก็กินกับ เอ่อ เบิ่งเบิ่งผักชีมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอองามๆนี่พี่น้องผักชี กินกับส้มตำก็ได้นะคะนี่นะ เออ นี่นะ พี่น้องเราล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะผักชีเนี่ยพี่น้องอืม นี่นะส้มตำพี่น้อง อืม ตำไทยพี่น้องแซ่บมะฮุ่งกรอบ ไก่ย่างแซ่บๆพี่น้องโอ้ย สุกนะ โอ้ยฮ้อนพี่น้องมันฮ้อน ตอนแรกพี่ใบจะจะทอดแหละพี่น้อง ทำเป็นส้มตำไก่ทอดอ่ะ มะละกอกรอบมาก มะละกอที่ ที่ลงในคลิปนั่นแหละพี่น้อง กรอบมาก อร่อย ตำไทยโคราชนะคะ ไก่ย่างในหม้อไร้น้ำมันนะพี่น้องโอ้ย มันก็แซ่บโพดแซ่บโพดมา